ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปด้วยนะครับ
Welcome to Samui Island!
ขอเสียงปรบมือหน่อยเลย สมุยมาเลย ตบมือได้แล้วนครตบมือร่วมเลย อันนี้เพลงนี้ถนัดนะบอกว่า
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจ มาชวนผม To know about paradise, this time is really hard to find. Sunshine is bright all the time.
สมุย
เพียงน้ำกลางทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใคร ลอกนะครับ ลอก มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิงเจ้าที่สดว่องไวแต่ลิงบ้านผมมันดังกว่าใคร เปล่า และทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป มันมีดีอะไรที่บ้านผม ที่สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม To know about paradise, this time is really hard to find. Sunshine is bright all the time and สมุย
ตบมือได้นะ โอ้ เดี๋ยวปีหน้าเราจะไปสมุยนะครับ ดูแล้วสุราษฎร์พาเราลงเกาะเราต้องกดดันเขาไว้ก่อน สุราษฎร์ครับปีหน้าขอลงเกาะนะครับ
แค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่ไกลพ้นท้องทะเลอ่อนแต่มีผู้คนที่มีน้ำใจ จนเปี่ยมล้น คนไทยคนฝรั่งอยากไปบนเกาะทุกแห่งทุกคน ก็ตกลงพาไปทุกคนให้สมใจ ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีดีอะไรที่บ้านผม
เสียงมาแล้ว
สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้อง
เปลี่ยนไป
มาชวนผม To know Paradise. This time is really hard to find. Sometimes it's right on
ปีหน้าเจอกันที่สมุยฮะ เดี๋ยวมาหน่อย อ่ะกล้องมากล้องมากล้องมาค้างไว้ก่อน เดี๋ยวรอกล้องก่อนนะครับแม่เดี๋ยวปีหน้าเรากดดันเนอะว่าที่ราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็มี ศูนย์อยู่ที่สมุยใช่ไหมอ่ะขอเสียงคนอยากไปสมุยหน่อย เฮ้ยท่านรองครับถ้าไม่จัดนี่คือเสียหน้าเลยนะฮะปีนี้มาเกาะภูเก็ตปีหน้าเกาะสมุยนะท่านรอง
ค่ะก็จะไปเรียนท่านอธิการนะคะว่าที่ประชุมก็เรียกร้องให้ไปจัดที่สมุย
ที่ประชุมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามีบันทึกภาพท่านรองครับมาภูเก็ตครั้งนี้ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีมีความประทับใจอะไรกับเครือข่ายในครั้งนี้ครับผม
ค่ะก็อันดับแรกก็คือเจ้าภาพอะค่ะเพราะว่าทางเจ้าภาพรู้สึกจะเป็นน้องอ้อยอะค่ะก็คือจะประสานตลอดตั้งแต่การเดินทางออกนะคะว่ามาถึงเมื่อไหร่ถึงกี่โมงนะคะจะจัดรถไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประสานทางที่พักให้ตลอดเลยอะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะส่วนราชภัฏอื่นๆก็ได้มารู้จักกันแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นมิตรนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันนะคะดูได้จากตอนที่แข่งกีฬาค่ะ
นี่คือความประทับใจของท่านนี้